หลังๆก็เริ่มเบื่อ ที่สองหนึ่งคือ มันขึ้นเปล่าวะ มันขึ้นยังอ่ะเปิดแล้วก็เปิดแล้วแต่ไม่ขึ้น รอรออีกสักพักหนึ่ง แล้วก็เปิดแล้วตอนนี้ก็เปิดแล้วไม่ขึ้นให้อ่ะ ดูกดใหม่ดิ ไม่ขึ้นหรอ มัน delay นานขนาดนั้นเลยเหรอวะ เอ้ยขึ้นแล้ว ขึ้นยัง กูปิดเสียงคนใน Discord อะถึงจะบินอีก test ไหม test ไหมรอรอรอ มันดูแลวจีนมันเป็นยังไง กูทุบเข้าให้ไอ้ เหี้ย นี่แฟนเพจคนดูไม่ขึ้นวะเดี๋ยวนะปกติแฟนเพจคนดูจะเยอะ อ๋อไอ้เหี้ยกูลืมเปิด เปิดแล้ว ใช่ คอมเลยครับเอาโน้ตบุ๊กมาทำไมอะ ก็ต้องใช้คอมไปวะ โน้ตบุ๊กก็ได้ถ้าเกิดแรงพอ ใช้สายเชื่อมต่อสายเนี่ย เอาภาพโทรศัพท์ขึ้นจอคอมอ่ะแล้วก็ stream ผ่านคอมเอา เปิดแอป stream อ่ะ อืม ถ้าผมใช้สายมันจะนั้นมันนี่มากกว่ามันไม่กระตุก ผมใช้บลูทูธเชื่อมมันอยู่ด้วยผมฟังอยู่ หูฟังอะไรมันก็ต้อง stream ไง กูไม่ได้ยินเสียง อะไรไปไหน ไม่แฟดไม่ครับไม่เข้า อืม ก่อนจะหิวข้าวกดก่อน นั่นเลย รออะไรอ่ะ กดจะไม่เข้าอ่ะ เฮ้ยกูว่าเสียงอะไร ข้างหลังกูเกือบ400มาเลยบอกว่าควรนี้เดียว โดนไปดิวิ่งไปดิ จะ400ขิงเขาให้ ท็อปหนึ่งด้วยอ่ะเป็นไงล่ะ เล่นอยู่เล่นอยู่ ก็ไม่มีใครไล่กูได้สักที ตายต่อวะ ต้องอยู่นู่น ไม่รู้ต้องรอละ ตายแล้วดิ ต้องปั่นบ้านใหญ่ ดีแล้วได้ฮิวแล้ว มันอยู่บ้านใหญ่เลยเชียว มาหน้าบ้านใหญ่ไปแล้ว ปั่นบนกลางมีโซนเสาอยู่นะผมปั่นบนรอบ คือต้องบอกมาโซนเสาอยู่มีโอเวอร์ชาร์จด้วย ไปยังอ่ะ ไม่ไปมันอยู่บ้านใหญ่เฝ้าอยู่ ปั่นดาวทีบนก่อนมันเดินมาหาผมเชียว เสร็จฮะ ถ้าไปแล้ว ก็มาพูดไปเลย โอ้โห เป็น LG ผมไม่เป็น LG ฉีกไม่ได้ด้วยไม่ฉีก แขวนแดงตุ๊กตุ๊ก ไปเดินสวน รู้มี รู้ว่ามีมา แต่ ไม่ มีเครื่องมาช่วยอยู่ แล้วพี่เครื่องถึงได้ มีบนอยู่แล้ว ที่เหลือทิ้งจนเสาอะ ไม่บล็อกนะมีมือถือ ฝั่งซ้ายกลาง ซ้ายกลางมันเกียวปั่นอยู่ มันเป็นลิ้น ลงไปล่างเหรอ อยู่ไหนอะ เดี๋ยวต้องไปหาเดี๋ยวเพราะมันเหลือสามเครื่อง เฮ้ยออก เกิดมาเป็น ก็อยู่เข้ามาทันเข้ามาทันเข้ามาทัน เอ้าแม่ทึบอ่ะ เย้ ซูเปอร์แมนเดินผ่าน เลยครับ บาร์บีคิวด้วยเหรออืมแต่บน บนเหลือสามเครื่องเกี่ยวบ้านใหญ่บนกลางแล้วก็ ขวาขวาบน ขวาบนมีเครื่องเหรอขวาบนหรือซ้ายบน ซ้ายบนมีเขียวปั่นไปแล้วนะ คิวไปก่อนนะเดี๋ยวผมปั่นก่อนนะลืม ไปจุกคิว ปั่นบน เดี๋ยวเครื่อง ปั่นบนกลางบนกลางบ้านใหญ่ ปั่นบ้านใหญ่แล้ว บ้านใหญ่มีเครื่องอยู่